เคล็ดลับดึงดูดเงินนะครับแบบฉบับย่อนะครับง่ายๆนะครับ ให้เราทำแบบนี้นะครับ เราไปธนาคารนะครับ ไปดูนะครับ ไปดูเขาเอาไปฝากเงินนะครับ อย่าไปว่าอย่าไปดูคนที่ไปถอนนะครับ ไปดูเขานับเงินนะครับ เราไปบ่อยๆ ถ้าเราเขียน เขียนเขียนเขียนภาพ มันก็ยังแค่เขียนนะครับ แต่ถ้าเราเห็นแบบสดๆเงินจริงๆเนี่ยนะครับ เราจะ มันจะได้ยินเขาผลิตเงินนะพบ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 ฟังเสียงนะครับเฮ้ยเนี่ยฉันจะเอาแบบนี้ฉันจะมาฝากแบบนี้นะครับนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเราฝากเงินแล้วก็เวลาเราฝากเงินแล้วก็เวลาเราฝากพันหนึ่งแล้วก็มาเติมศูนย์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 อย่างนี้นะครับกลับบ้านเรามาทุกนะครับไปเลยนะครับ เดือนหนึ่งไปกี่ครั้งไปเรื่อยๆนะครับนะครับ มันจะดึงดูดเราคิดว่าคนเขาฝากเงินคนหน้าตาแบบไหน อันนี้เป็นเรานะครับ ต่อไปเป็นเรามาจะมาฝากแบบนี้เหมือนยายนี่เหมือนใครก็ได้นะครับ ที่เราไปดูเขาทุกวันนะเคล็ดลับนะครับ แล้วก็ <coughs> แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเราเราปินเงินนะครับปินเงินนะครับ ฟังเขาเสียงปินเงินเป็นเป็นนะครับ มันจินตนาการรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็ เงินนะครับ เวลาเงิน เงินกระเป๋าเรานะครับ บางทีเราดูว่าโอเค ถ้ามันแบบอย่างเงี้ย ดูนะครับ มีแบงค์ละพันอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยสักสองพันเงี้ยมันดูแล้วก็มันมันนะนะฮะมันไม่เวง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 นะครับ เราก็ไปแลกแบงค์ยี่สิบนะครับ แบงค์ยี่สิบนะครับ เออเมื่อกี้ถ้าถ้าเรามีเงินตื่นเช้ามานะครับ เราเห็นถ้าเรามีเงินอย่างเงี้ยฮะ เราสึกว่าในกระเป๋าเราเนี่ยนะครับ กระเป๋าเรามันมีเงินเยอะนะครับ นะครับ มันเป็นแบงค์พันเนี่ยนะเรารู้สึกว่าเออเราอันนี้ไม่ได้มาอวดใครนะครับ แต่ว่าบอกเคล็ดลับนะครับเนี่ยเราใส่นะเราดูเงินมันเต็มใช่ไหมครับแล้วก็โอ้โหรู้สึกว่าเป็นแม่เด็กดึงดูดเงินทุกสกุลเรารู้สึกว่ามีความสุขกับเราเป็น แม่เด็กดึงดูดเงินทุกสกุลเข้าหาฉันเนี่ยนะครับมันดูเงินมันเต็มกระเป๋านะครับ แบบนี้นะเออแบงค์ละพันถ้าว่าเรา โอเค เออมันมันไม่มีนะครับแล้วก็มีถ้าถ้าสมมติเอาแบงค์ละพันสองใบนะครับ แล้วก็ไปไปแลก แบงค์แบงค์ยี่สิบไปเป็นปึ้งนะครับ เอามาใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับใส่หน้าใส่หลังนะครับ ดูมันเต็มไหมนะครับ มันจะเต็มไหมนะครับ เอาแบงค์แบงค์ยี่สิบนะครับ แบงค์ยี่สิบใส่นะครับ เอาว่าถ้าสมมตินะครับแบงค์ยี่สิบมาใส่นะครับ <coughs> แบบนี้ <coughs> เอาใส่ แล้วก็แบงค์ยี่สิบแลกแบงค์ยี่สิบนะคนจีนเขาถือแบงค์แบงค์ร้อยสีแดงนะครับ มันจะมีนั่นหรือว่าถ้าไม่มีก็ถ้าไม่ทางยังไม่มีแล้วก็แบงค์ยี่สิบนะครับ เอา เอาแบงค์ละพันนะครับใส่ข้างหน้าข้างหลังนะครับดูแล้วมันเต็มกระเป๋านะครับรู้สึกว่าเออเรามันคนที่มีเงินอ่ะมันอุ่นใจถ้าเราดูในกระเป๋าเรามันมันมันไม่มีนะครับแต่ถ้าดูในกระเป๋าเรามันอุ่นใจนะครับเห็นไหมแบงค์ละพันอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกอ่ะนะครับเราขอบคุณนะครับเรารู้สึกว่าเรามีเงินมั่งคั่งหรือเฟือเราในความรู้สึกนะให้ทำแบบนี้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง ก็จะบอกว่าการที่เราทำบุญนะอย่าทำบุญบุญนี่ต้องทำให้พ่อแม่เรานะครับ เราทำบุญให้พ่อแม่ที่ให้เลือดเนื้อเรามานะครับ อย่าทำว่าเพื่อจำใจนะครับอย่าตอบว่าเออถ้าพ่อแม่โทรเข้ามานะครับ อ่าเราก็ปลดทิ้งกดทิ้งแม้แต่ตัวครอบครัวเราก็ยังเลี้ยงไม่ไหวก็ไม่ไหวแล้วไม่พอกินก็ไม่พอจะเป็นแบบนั้นนะครับ เออถ้าถ้าคุณคิดว่าโอเคเออตอนนี้ไปนะครับถ้าคุณคิดว่ามันไม่พอนะครับพ่อแม่โทรเข้ามานะครับ ก็ปิดปิดปิดทิ้งปิดทิ้งอย่างเงี้ย กลัวจะเขาพ่อแม่จะมาขอตังค์ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็อ่า ที่นี่ยิ่งตัวเราก็เอาตัวไม่รอดอยู่แล้วนะครับกลัวนะครับกลัวพ่อแม่จะมาขอตังค์นะครับแล้วก็ปิดทิ้งอันนี้ก็ยิ่งไม่ดีนะครับโอ้เราคือเราเป็นพ่อแม่ให้กำเนิดเราให้สายเลือดเรามาแล้วนะครับ บางทีก็ให้พ่อแม่ด้วยความจำเจนะครับให้ไปแล้วก็ให้บริความหน้าที่คือคือหน้าที่ก็ให้เขาหน้าที่เนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่งครับ การที่เรา ที่พ่อแม่มีก็ดีหรือว่าพ่อแม่ล่วงลับไปแล้วก็แล้วเราทำบุญให้พ่อแม่นะครับทุกวันวันนี้เราจะให้เท่าไหร่วันนี้เราจะให้ร้อยหนึ่งเหลือพรุ่งนี้เราจะให้สองร้อยนะครับ ทำบุญด้วยใจปิตินะครับ ช่วยพ่อแม่นะครับได้ทำบุญกับพ่อแม่นะครับให้พ่อแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่างเงี้ยเราคิดนะครับเออนะครับช่วย พ่อแม่ให้พ่อแม่ร่างกายมีแข็งแรงหรือว่าพ่อแม่ล่วงลับไปแล้วทำบุญให้พ่อแม่อุทิศให้พ่อแม่นะครับให้แม่ให้บรรดาบิดาของเรานะครับเออให้ไม่ว่าอยู่หนแห่งใดนะครับให้มารับส่วนบุญให้ได้เจริญรุ่งเรืองอยู่อยู่พบในผมในกันแล้วนะครับให้มารับผลบุญที่ลูกได้ทำไว้วันทำให้วันนี้ให้พ่อแม่จง มีความสุขและสบายใจนะครับให้พบแต่สิ่งที่ดีๆนะครับทำบุญอุทิศนะฮะที่ข้าพเจ้าได้ทำบุญวันนี้ทำให้ มารดาบิดาข้าพเจ้าวันนี้ให้ให้บุญขอบุญนั้นกลับมาให้ข้าพเจ้าร้อยเท่าพันเท่านะครับสาธุเนี่ยเห็นไหมครับเอ็นอย่างนี้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องอยากอยากมีเงินต้องทำนะครับทำทุกวันทุกวันถ้าเราหยอดวันละยี่สิบนะครับเดือนหนึ่งนะครับคุณจะมีกำไรหก หกพันนะยังไงก็ได้นะครับทำทุกวันนะครับวันละยี่สิบนะครับเป็นหก หก หกร้อยนะครับแต่คุณจะมีกำไร หกพัน นะครับอ่านะครับถ้าคุณทำมันหนึ่งอ่านะครับลองคิดดูนะครับแต่คุณต้องทำทุกวันถ้าคุณทับว่าอ่า รายเดือนนะครับรายเดือนก็ทำทีหนึ่งนะครับโอ้ยคนก็ไม่ขาดถึงเดือนมันก็คนก็ได้อยู่นะครับเออมันก็มันก็ลำบากหน่อยแต่ถ้าคุณทำทุกวันทุกวันให้พ่อแม่นะครับให้ที่ให้สายเลือดเนื้อสายเลือดให้ร่างกายเรามานะเราทำอุทิศนะครับให้ให้คนที่เขามีชีวิตอยู่ก็ให้เขาทุกวันนะครับให้เขาทุกวันนะครับอ่าแล้วก็จะมีความสุขการได้ตอบได้ ทำบุญให้กับพ่อแม่เราให้นะครับให้ที่ให้กำเนิดให้สายเลือดเรามาให้พ่อแม่จนอยู่เย็นเป็นสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะครับหรือว่าล่วงลับแล้วแล้วก็ต้องบอกว่าให้พ่อแม่มาดึงมาอยู่หนภพใดภูมิใดก็แล้วนะให้ได้รับส่วนบุญที่ลูกเอาทำบุญไว้วันนี้นะให้ไปวันนี้ให้ให้ให้มารดาบิดาจงมีความสุขอยู่ภพใดภูมิใดก็ให้มีแต่ดวงตาเห็นธรรมให้ได้พบแต่สิ่งดีๆบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำวันนี้ จะกลับมา ที่ทำให้มารดาบิดาวันนี้บุญจะกลับมาเราร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าแสนเท่าเห็นไหมครับสาธุเห็นไหมครับดีนะครับเพราะฉะนั้น ทำนะครับอย่าลืมนะครับเอาไปทำนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ